พววุฒิภัทร แสนอยู่นะครับ อายุ 35 ปี เป็นลูกของพ่อลีกับ แม่สุดใจนะครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชร ป่วยคือได้รับอุบัติเหตุป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ ก็หมอบอกว่าหมดทางรักษาแล้ว กลับมารอปาฏิหาริย์ที่บ้านครับ ก็ วันหนึ่งมี น้าต้อมกับน้านางครับ ถือขวด ผลิตภัณฑ์มาถามว่าคืออะไร ไอเราด้วยที่ความเรียนเภสัชมาเนาะเราก็ดูข้างขวด เห็นแวบแรกเลยครับ Certificate เป็น GMP โอ้ได้มายากมาก ดูต่อครับ มีส่วนผสมอะไรโอเมก้า3เรารู้ในใจแล้วมันคืออะไร แค่นั้นยังไม่พอครับ มี EPA ESA ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งพวกนี้มาจากปลานะครับ น้ำมันปลาด้วย พวกปลาแซลมอนอะไรเงี้ยนะครับแค่นั้นยังไม่พออีก มีวิตามินดีโพลีฟีนอล วิตามินอ e จากไอ้น้ำมันมะกอกนะครับ เราดูว่าดีมากๆเลย เราก็ทานผลิตภัณฑ์นะครับ เลยถามนาว่านะ ได้มาจากไหน ได้มาฟรี ก็เลย บอกพ่อกับแม่นะครับว่าได้ของฟรีมา เอาของฟรีที่พิษณุโลกนะครับ ก็กินไปประมาณ3 วันครับ ปวดมากเลยครับ บอกเลย แต่ในใจเรารู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา ก็ทานต่อเนื่องนะครับ ทานประมาณ7 วันอาการหน้ามืด อาการวูบ อาการเดินไม่ค่อยดีก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แค่นั้นยังไม่พอก็ทานปัจจุบัน ทานต่อเนื่องทานมาประมาณ2 เดือน สัญญาณชีพเราดีขึ้น การเดินเราดีขึ้น ความคิดเราดีขึ้น ความจำเราดีขึ้น ก็เลยทานต่อมานะครับ ก็อยากบอกกับทุกคนว่าในที่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ใครป่วยก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอบคุณซีโน่แล้วก็น้ำ BalanceOil ของเราครับขอบคุณครับ